สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลําเพลิน Official นะครับ เอากินก่อนอิ่มก่อนครับ กินรวมหมู่ดอกมันดีได้กินหลายกว่าหมู่ เอาเฮ็ดเวียกกะถ่ายดอก กะถ่ายตอนกินข้าวซะนะ <laughs> บ่ได้อัพ มื้อแลงไงสิไปอัพโหลดทีเดียว เฮ็ดเวียกกันไป ตอนนี้มันสิบ่ได้เวียก เอ้า ก็มีแต่ผู้ใดมีผลไม้รวม
นี่แหละผู้มันกินรุ่นน่ะ
ฮะ
แต่ผู้กินรุ่นน่ะ
ผู้กินร่วมเลย ผลไม้รวมดิ <laughs> ตานี่ไหม
เห็นผลไม้รวม
นั่นนี่ไหม ร่วมต้นนะ ทั้งบักเงาะ ทั้งเอี่ยม พี่น้อง ผลไม้รวม
แกง แกง แกงข้าวปุ้น หาหม่องว่าง แดดไล่ที่ แดดที่รอง กินจังซี่ล่ะ คืออันหาถึงแต่ว่ากินอัน เฮ็ดหาไปแดด
ปล่อย ปล่อย เอามันแดด ปล่อยไม้นี่ออก เอาไม้นี่ออก มันนมลงมา <laughs> ย้ำหัวหมอ โอ้ย บ่ทันได้พอแดดหรอก น้ำบ่มีเด้ น้ำล้างมือ <laughs> น้ำสาอย่างเดียว ซ้ำมือห่าง คันเดียวลงอยู่ เอาเดี๋ยวลงมื้อนี้ล่ะ ยังทำซ้ำมือห่างเขาซื้อตัวใหม่มา ตัวนี้มันต้องเอาไปพันใด เอ๊ะ มีหยังแน่บุญ ข้าวปุ้น
เขามีนี่ดีเนาะ
ฮะ แม่น อันนี้กินบ่ได้ ใส่กระสัง เป็นคือเขา แม่น เหลืออยู่ 10 ถุง
บ่
มันเป็นน้ำเขาดิ มันเป็นน้ำหม้อหนึ่ง
เอาอยู่นี่จะไปอาบน้ำ ไม่ยากหรอก นี่ตรวจสาร
เขาเย็นเขาอุ่นอยู่
เดี๋ยวเย็นมาเด้
คอยว่าอยู่
เขาไม่ได้มานะ
คอยว่าอยู่ มันก็เป็นจังซี่เนาะ
แซ่บๆ ครับพี่น้อง กินข้าวครับ
แต่ว่าเราปั้นเนี่ยมันคือกันบ่เนาะ
แป้งตำหุ่งไปเขาพูดน้ำบ่
มีแล้วกูมีตำหุ่งเอาไปแล้วใช่ไหมซ้ำ
ผลไม้รวม โอ้
หาหมูมีตำหุ่งมาเอาไปเห็นที่นี่มั้ง บอกพูด
ฮ้อนแดด
ปฏิวัติแตงอะย่านบ่ทันหมู่เลยกัน
<laughs>
ย่านบ่ทันหมู่ ย่านบ่ทันหมู่เลยว่าบัด
อะไรจะเปล่าเวลาแม่เอาเข้าปากแกไปเด้อ
คำยังไงคำยังไงครับ
แซ่บแซ่บเด้อ
คำยังไง เมื่อกี้มีสาราอยู่สาราหัวเสียบลงกัน
มันเลี้ยงไว้ข้างหลังมันก็ได้
บ่ข่อยบ่เลี้ยวบ่เห็นนะ
หาหม่องที่ตั้ง
จะตูดดูจะตูดดูอ่ะตูดดู
ทีมงานสายป้ายว่าไปเนี่ยมาบรรยายไปเนี่ย
สายปลากินของปลาครับกินของปลากินของทงมานี่
สายปลาสายบุญ
เพื่อบริจาคบริจาคได้มือไปกูต่อวันนี้
ครับพี่น้องผู้ใดมีมั่นครับบ่กู้นะครับ มั่นอยากเฮ็ดบุญครับขันกู้ย่านขาดทุนติดต่อมาครับเดี๋ยวสิไปกู้ให้ครับบ่กู้แต่ระเบิดนะพี่น้องเออบ่กู้แต่ระเบิด <laughs> กู้หมดทุกอย่าง
ไม่เรียนเงินเรียนไล่ปลามัน
เออ <laughs> ว่าได้เรียนให้ว่าอยากผู้ใดอยากเฮ็ดบุญครับขันกู้ย่านขาดทุนเออ
ก็มีเรื่องความได้บ่
ขันกู้ย่านขาดทุนทุนนี่สิไปเอาเงินทุกบาททุกสลึงบ่ได้หักค่าใช้จ่ายครับเงินทุกบาททุกสลึงเอาเข้าวัดหมดครับเฮ็ดบุญนำกันสร้างนี่ก่อนครับสร้างหออันวิหารคดพระนามวัดป่าครับสร้างวิหารคดอยู่วัดป่าบ้านหนองโกครับห่างจากโดมมา2 กิโลครึ่ง
มีงานทำบัดเนี่ย
ผู้ใดบ่กู้ครับสนใจครับ อยากเฮ็ดบุญ
นี่มันแม่นั่นแม่เล็กว่าไปไหม
นี่กูมันอยู่หน้านี่นะครับคุณมามันอยู่หน้ากับมันปลามันปลาเตี้ยครับอยู่ข้างๆนี่ครับกับมันปลาลี่อยู่ข้างๆนี่ครับสองข้องสามข้องอยู่ติดกันนี่นะครับ
บอกเพิ่นแน่นะผู้นั้นเพิ่นให้เท่านั้นผู้นี้ให้เท่านั้นบอกเพิ่นนะ
อันนี้นี่2 ไร่ปลาลี่นุ่มนี่ให้10ข้อง10ข้องก็สิบ่ตกไร่เพื่อนพุ่นละข้องเงาอันนี้ผู้นี้ไร่หนึ่งผู้นั้นไร่หนึ่งผู้นี้ไร่หนึ่งเบ็ดเสร็จแล้วสิได้อยู่ดอกว่า4 ตันนี่ละลกแล้วก็ไร่
ยกขึ้นแล้วปั๊บ
บอกวันวันวันที่หนึ่งเด้ออยู่ของมันมาเนี่ย
โนชาถูกว่ามาหันซื้อโยใบหนึ่ง
อุ้ยดิเกือบถูก
ซื้อ520น่ะมันก็ออก50พุ่นเนาะบ่ซื้อฮอดใต้ดินเลยบ่หาวบ่มันบ่ซื้อลอตเตอรี่บ่ซื้อจักบาทมาซื้อใบเดียวเลยโคโลเลยบ่ซื้อจักบาทเลยเหรอซื้อใบเดียวโคโลเลย
มีแต่ลอตเตอรี่
บ่มัน
<laughs>
นี่ว่า คือน้ำคนเนี่ย 63มา
ผู้บากไปยัง
อันบ้านไหนบ่มาขวากับปิ๊บ อยู่เฮียน ว่าอันบอกเลขเพิ่นนำแหน่พะนะ95กับมัน96แล้ววะ
กับ50
กับหยังก็
กับ50
บ่ได้ยินอัน50บ่ได้ยินตอนเพิ่นมาเอากับปิ๊บมันน่ะ
ไปลงไล่ลงไล่พอบ่ซื้อ
เต้กับ50พร้อมเต้
ตัวมันออก บ่จื้อ
บ่สดว่าบ่จื้อได้ยินผมเห็นได้กินอยู่ได้ยินแวบๆๆๆเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยเอาโลดยายอยากได้ให้เพิ่นเอาไปเผาอันไก่ให้หลวงพ่อกินมานะ เอาปีบอบไก่มานะ
สิรวยกับตัวนั้น
บ่ได้ยินบ่ได้ยินได้ยินแต่อัน59กับ69นั่นล่ะต่ออีกตัวหนึงบ่ได้ยิน
69แล้วก็50
นี่พี่น้องแซ่บๆครับ เอากูมันปลานี้แล้วผู้ใดสนใจนะครับคอมเมนต์เขามาครับ ในรัศมีตำบลแพงนี่เนาะแต่ว่าไปไกลไปไกล <laughs> ไปยาก
ไปไกลไปไม่ได้
เออไปไกลไปบ่ได้ครับ
ไปไกลกับได้อยุแต่ว่าหาอะไรกิน
เออ
หาในกวางงานเข้าไป
นี่เดี๋ยวของงานมีแต่พ่อบ้านแม่บ้านนี่ครับ
สว
มีแต่สวงั้นครับ
จะสอบว่าคนงานเด้อ สูงไว้ใครอยู่นี่มันเป็น
ทำนี่จะเห็นเวียกดีเลี้ยงหน่อยมันบ่สู้แดดซุมื้อนี่
ก็เดี๋ยวนุ่มต้นขืนป้าคือใส่แรงงานเดียวเดียวดีต้องสั่งสว
เออ ครับพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าสิบ่ทันหมู่กินข้าวก่อน